ครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับอีกแล้วครับวันนี้ก็ นำเสนอแนวทางการยืนยันตัวตนนะครับด้วย ช่อง YouTube นะครับที่สร้างใหม่นะฮะหลายๆช่องนะครับ ดีใช่ไหมสร้างหลายช่องก็หาวิธียืนยันอยู่ตั้งนานเหมือนกันนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องการยืนยันตัวตนนะครับ มาหน้านี้อีกแล้วโอเค เปิดแท็บใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค อาจจะตั้งหน่อยนะครับ พอเห็นนะฮะก็เท่าที่มือถือที่แมวมีนี่แหละไม่มีคอมตัดนะครับ ก็กดเข้าไป Google Chrome นะครับเมื่อกี้แล้วก็ตั้งนี้ เปิดแท็บไม่ระบุไอ้ไม่ระบุตัวตนนะฮะ โอเคแล้วก็ใส่ไป พิมพ์ไป Studio นะครับ พิมพ์ S ก็ได้ Studio YouTube เลยนะฮะ .com นี่นะครับ โอเคก็ใส่ตัว อีเมลนะครับ ของท่านไปนะครับ ช่างแมวขอใส่แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ใส่ Gmail ไปแล้วนะครับก็กดถัดไปนะครับ โอเคแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่าน โอเคใส่รหัสผ่านเสร็จก็ กดถัดไปนะครับ โอเคก็จะ เจอคำว่ายืนยันนะครับว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตคุณเป็นคนใช้ไหมนะครับ ก็ใช่ไปนะครับ เรียน รหัสชั้นไอชั้นสองนะครับ ก็จะมาเข้ามาที่หน้า Studio youtube dot com นะครับของช่างแมว หลังบ้าน YouTube นะครับ โอเคต่อไปก็มา เลือกช่องนะครับ ช่องที่จะ ที่สร้างมาใหม่นะฮะใน Gmail เดียวกันนะฮะหลายๆช่อง หรือว่าช่องไหนยังไม่ได้ยืนยันนะครับก็ กดเข้าไปนะฮะ มันอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะฮะขออภัย เดี๋ยวค่อย เลือกช่องนี้แล้วกัน ช่องไหนก็ได้นะหนึ่งช่องก่อน โอเค เข้ามานี้จะจะยังไม่มีคลิปไม่มีอะไรนะครับตัวนี้แล้วก็ ของช่างแมวใช้โทรศัพท์ Samsung นะครับ Samsung จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตั้งค่าตัวนี้จะจุดเล็กๆอยู่นี่นะ การตั้งค่านะฮะตัวนี้ ก็จะกดก็จะขึ้นมานะฮะตั้งค่า ก็เลือก อช่องนะครับเลือกช่อง เลือกช่อง แล้วก็เลือกตรงนี้นะฮะลิขสิทธิ์ เล็กๆนะฮะจะมีตรงนี้ เห็นไหมจะมีเขียนว่าลิขสิทธิ์อยู่นะฮะข้างล่างตัวล่างเนี่ย โอเคตัวนี้ก็ล่างๆจะมีให้ ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้นะฮะ ก็กดไป ยืนยันด้วยมือถือ โอเคแล้วก็ขึ้นมานะฮะให้ส่งเป็น เอส เอ็ม เอส หรือว่าส่งเป็นข้อความอัตโนมัตินะครับ แล้วถ้ามาก็จะเลือกเป็นเลือกเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับใส่เบอร์มือถือเข้าไปนะครับ เบอร์มือถือเข้าไปนะครับใส่เบอร์มือถือแป๊บนึงนะครับ โอเคใส่ เบอร์มือถือเสร็จแล้วก็กดคำว่านี่นะ รับรหัสนะครับ โอเค รอ message นะครับโอเคก็จะมี message ส่งมานะครับ นี่ฮะห้าห้าอะไรสักอย่างเนี่ย โอเค ห้า ห้าศูนย์ศูนย์หกห้าแปดนะครับ ศูนย์ศูนย์หกห้าแปดนะฮะ โอเคก็ใส่หมายเลขไปฮะ ห้าศูนย์ศูนย์ หกห้า แปดนะครับ แล้วก็ทำการกดส่งนะครับ โอเค ก็จะขึ้นยืนยันอย่างนี้นะครับ ยืนยันด้วยหมายเลขโทรศัพท์เสร็จสิ้นแล้วนะครับเรียบร้อย กดกลับ โอเคแล้วก็กดกลับแบ็กกลับนะฮะหน้าจอหรือถ้าหลุดก็เข้าใหม่นะครับมาเช็คตรงจุดนี้ นะครับ ตรง ตั้งค่านะครับตรงนี้ ตั้งค่า ก็เลือกช่องนะครับช่อง ลงมาช่องนะจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แล้วก็มาตรง มันจะตัวเล็กๆนะครับตรง การใช้สิทธิ์ใช้ฟิวเจอร์เนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ข้อที่สองจะเขียวแล้วนะข้อสามนี่จะยังดำอยู่นะฮะยังไม่ได้อัพคลิปนะครับ ถ้ามีอัพคลิปขั้นสามก็จะขึ้นสีเขียวเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ ช่องนี้ยังไม่ได้แล้วก็ทำการปิดกดปิดไปนะครับ เพราะตัวช่องนี้ยังไม่ได้อัพวิดีโอนะครับเพิ่งสร้างมาใหม่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ การเข้าหลังบ้านสตูดิโอนะครับ ในการยืนยันตัวตนด้วยมือถือนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้จะมีตั้งตั้งค่าตัวนี้ด้วยนะเดี๋ยวโทษที อาจจะไม่ค่อยชัดขออภัยนะครับ พอเป็นแนวทางนะครับ ก็จะมีตั้งทั่วไปด้วยนะฮะตั้งทั่วไปนี่เป็นไทยแลนด์นะครับ ไทยแลนด์ แล้วก็ ตัวช่องตัวนี้ ช่องพื้นฐานก็เป็นไทยนะครับ ที่ตั้งเป็นไทยด้วยนะครับ ค่าสูงสุดตัวนี้ก็ตั้งเป็น เราสร้างมาไม่เกี่ยวกับเด็กนะครับ ก็ตรงกลางนี่นะฮะจุดนี้ก็ กดยืนยันไปนะครับ กด บันทึกไปนะครับ ตั้งเสร็จอีกส่วนหนึ่งก็จะมาต้องมาตั้งตรงนี้ด้วยตรง S เนี่ยฮะ ดอลลาร์นี้นะครับ เพื่อให้มันจะมีให้ติ๊กนะครับ ว่ายืนยันเป็นการยืนยันนะครับว่า เรา พร้อม นะครับ ยืนยันตัวตนให้ครบนะครับพอดีตัวนี้ช่างแมวทำไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ทำยืนยันโทรศัพท์อีกทีหนึ่ง โอเคเอามาฝากกันนะครับยังไงก็ ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ แต่ก็ ลองทำด้วยตัวเองนะครับ ก็ลองแล้วเพราะว่าลองทำหลายช่องก็ ถามหลายๆคนก็ก็จะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ